เฮ้ย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
เรามาบินโดรนดูดีกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเฮ้ยใครเรียกอะไรร้องอะไรอ่ะ
Lirili ลาลีลา lirili ลาลีลา
ลาลี lirili ลาลีลา
เฮ้ย เดี๋ยวนะเด็กสองคนร้องเพลงเฮ้ย
ต้องร้องเสียงสูงกว่านี้
อ้าวเหรอน้องใหม่ไหม
ไม่
lirili ลาลีลา
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะคะน้องๆสองคนร้องเพลงอะไรกันคะเนี่ย
lirili ลาลีลาค่ะ
อ๋อเพลง lirili ลาลีลาโอคาเรโรโอคาราเหรอ
ใช่ค่
ใช่
เฮ้ย
ะ
ค่ะ
เพลงช้างกระบองเพชรแต่เดี๋ยวก่อนนะน้องๆยังไม่รู้เหรอว่าตอนเนี้ยช้างกระบองเพชรอ่ะมันจะสูญพันธุ์แล้วนะ
ฮะจริงเหรอคะ
อืม
จริง
ไม่รู้เลย
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เข้ามาเลยให้ไปกูอยู่ตรงกลางค่ะนี่
อืม ใช่ค่ะ
ไปโดนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วทุกคนในป่าแห่งนี้มีตำนานช้างกระบองเพชรที่มันจะสูญพันธุ์จู่ๆมีช้างตัวหนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็ล้มลงไปเพราะว่าเขาอะ หมดสิ้นอายุไขแล้วหรือว่ามีผู้ร้ายนะ
อืม
ใครอะพี่กุ๊กหรือว่ามันจะมาฉีดยาเหรอ
หรือว่ามีคนตั้งใจจะมาจับช้างกระบองเพชรเพื่อที่จะเอางวง
อืม
ก็เป็นไปได้นะพวกล่าช้างอะ เรามาหาผู้ร้ายกันดีกว่าไหม
ค่ะ
ทุกคนในป่าแห่งนี้มีผู้ร้ายแน่นอนไป เราไปกันต่อเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนะ ผู้ร้ายแล้วก็ช้างกระบองเพชรแล้วก็มีกระดูก ทุกคนเดี๋ยวนะในเรื่องราวแห่งนี้มันลึกลับซับซ้อนมากเลยเรามาบินโดรนกันดีกว่าไป นี่เป็นเบาะแสที่เราได้มานะเดี๋ยวเราบินโดรนตามหาเฮ้ย นี่มันตัวเล็กหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่ค่ะอายุ1
อืม
ขวบหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อลูกช้างไง เฮ้ยลูกช้างกระบองเพชร นี่เดี๋ยวนะ lirili ลามี2ตัวทุกคนแต่ว่าพ่อเขาสูญพันธุ์ไปแล้วอะเฮ้ยแต่น่ารักมากเลยนะเนี่ย ดูดิ เป็นลูกช้างน้อยอะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าตีนโตแบบนี้นะเฮ้ยแต่ว่าแล้วพ่อเขาสูญพันธุ์ไปโครงกระดูกไปแล้วอะ ไปมาดูกันต่อคือตอนนี้นะเรากำลังบินโดรนไป เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงช้างไหมแป้นๆอะ
ได้ยินค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือตอนนี้นะพี่โอคุตั้งใจจะตามหา ผู้ร้ายก่อนนะคะว่าใครที่มันทำให้ช้างเฮ้ยซูมเข้าไปนี่อะไรอะ
นี่ช้างบ้านหรือเปล่าคะช้างบ้านเรา
เหมือน
ช้างบ้านเหรอ
มันชื่อก้านกล้วยหรือเปล่าคะ
ช้างก้านกล้วย
อืม
อาจจะใช่นะคะมีชบาแก้วเปล่าไม่รู้เนาะ ไปกันต่อทุกคนเดี๋ยวนะ เฮ้ยผู้ร้ายหรือเปล่าไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยหมาคือผู้ร้าย
อืม ใช่หรือเปล่าพี่กุ๊ก
หรอเฮ้ยผู้ร้ายคือชายชุดดำ แต่ว่ามีหมาตรงนี้นะทุกคนแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแล้วมันก็วิ่ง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 ไป เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ใครอะอุกะอุกะอะ
คนป่าเหรอ
คนป่าบ้าใบทุกคนอุกะอุกะคนป่ามันหลบอยู่ในป่าตรงนี้เฮ้ยหรือว่ามันตั้งใจที่จะมาจับช้างไป เฮ้ยแล้วสรุปคนร้ายคือใครล่ะทุกคน
เอ้าเมื่อกี้หมาหายพี่กุ๊ก
หมาไปแล้วหรือว่ามันกินหมา ทุกคนคนป่ากินหมาไปแล้วไปกันต่อ คือตอนนี้นะเราจะบินโดรนไปที่ มุมสูงนะเพื่อเราจะดูมันมีหลุมอะไรหลุมโคลนตรงนี้ทุกคนดูดิ หลุมโคลนนี่มันคืออะไรอะ
แบบช้างเหยียบหรือเปล่าเลยถล่มลงไป
หรอรอยเท้าช้างหรออาจจะเป็นไปได้นะรอยเท้าช้าง lirili ลาลิลาเพราะมันเป็นช้างตีนโตเนาะ นี่ เป็นรอยเท้าช้างนะทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ
งวงช้าง
งวงช้างเหรอพี่กุ๊กกุ๊กก็นึกว่าหนอนงวงช้างเฮ้ยทุกคนมีทั้งหนอนงวงช้างแล้วก็มีทั้งรอยตีนนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อคือตอนนี้นะคนที่เป็นผู้ร้ายนะมันต้องใจจะจับช้างเอาไปถลกหนังแล้วเอากระดูกแน่เลย
มันจะได้เงินกี่บาทคะ
เยอะสิเพราะช้างตัวหนึ่งตัวเป็นล้านเลยนะ อุ้ย พวกนี้นะไม่ดีมากเลยอะ เราต้องเก็บภาพหลักฐานไว้นี่ไงคนนี้ไงใช่ไหม
อันนี้ขนดินค่ะ
อ้าวนึกว่าขนกระดูก เฮ้ยแต่คนนี้เขากำลังขนดินเขาคงไม่รู้หรอกมั้งเนาะ เขาคงไม่รู้อะไรเดี๋ยวนะ ไว้ใจได้ปะเนี่ยคือตอนนี้เรากำลังหาชายชุดดำอยู่นะคะ เฮ้ยนี่ไงเรากลับมาที่โครงกระดูกก่อนนะโครงกระดูกของช้าง lirili ที่มันสูญพันธุ์นะคะตอนนี้
อุ้ยนี่ดูแก่มากเลยพี่กุ๊ก
ก็เป็นตัวพ่อไงมันตัวใหญ่แล้วอะ โห ดูกระดูกเขาดิหนาแบบ ถ้ามันล้มนี่คือแบบว่าพังเลยนะ เฮ้ยแต่ว่าโครงกระดูกนี้ ใครคือผู้ร้ายตัวจริงอะ เฮ้ยถ้าจะทำให้ช้างที่มันตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเหลือแต่โครงกระดูกมันต้องเป็นอะไรที่มันพิเศษ มันต้องมีพลังพิเศษอะ
หรือว่าแบบพระอาทิตย์มาใกล้โลกเลยไม่
เอ้ยมันต้องเป็นคนที่พ่นไฟเฮ้ย อะไรอะ
อุ้ยทำไมมัน น่ากลัว
มันเป็นเหมือนผีปีศาจเลยทุกคนไปไปไปเราตามมันกัน เฮ้ย เฮ้ย มันพ่นควันไฟได้เหรอ อย่าบอกนะว่าพ่นไฟแบบนี้ทำให้ lirili ไลลักเหลือแต่โครงกระดูกแล้วโดรนของเราก็ โดนเผาไป